สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่นะครับท่าน ว่าปีพศนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ สำหรับปีพ พระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพิ่งได้มาก็ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับท่าน ก็จะหาได้แต่ละเหรียญสำหรับปีพศนี้บอกตัวเลยว่ายุ่งยากมากหายากมากเลยครับท่าน ทั้งที่ไปซื้อของแทบจะทุกวันได้ตังทอนมาส่วนมากจะได้แต่รอ10ทั้งนั้นครับสำหรับเหรียญ รอ9เราหายากมาก ทุกวันนี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ สำหรับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญสองสีตัวติดนะครับท่านคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับประเทศไทยอักษรเดี่ยวพ.ศ. 2553ครับท่านโอ้โหครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายาก อันดับ ที่4เลยครับนี่ครับ2553นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ย ผลิตน้อยมากเลยครับสำหรับปี2553นี่ครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับพระเศียรใหญ่ปีพศนี้ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,953,000 เหรียญเองนะครับท่าน 1,953,000 เหรียญเองนะครับท่านโอ้โหครับ แค่1 ล้านเศษเองนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นขอให้อยู่ที่เหรียญละ500 บาทเลยนะครับสำหรับปีพศ 2553 เนี่ย เป็นเหรียญที่หายากเอาการครับและติดอยู่ใน10อันดับที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับท่าน ส่วนในระดับ UNC แล้วก็500เลยนะครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ100 ถึง 200 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ